รบครับวันประวัติศาสตร์วันนี้ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศเฝ้ามองการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เฝ้ามองว่าท่านใด จะมีส่วนร่วมในการก่อหนี้ครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ และในขณะเดียวกันก็เฝ้ามองว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านใดที่จะลุกขึ้นมาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนไม่ก่อหนี้ให้กับบ้านเมือง พี่น้องชาวอีสานบ้านผมฝากมาถึงกับผมผ่านรายการฟ้าบอกกั้น ช่องโทรทัศน์สัญญาณดาวเทียมบลูสกายบอกว่าท่านสส เอาให้คักคักเด้อ มือนี่เอาให้คักคัก ถ้าเฮ็ดบ่คักสิเป็นหนี้เบิดศาสตร์ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่าวันนี้ขอให้อภิปรายด้วยความเข้มข้น เพื่อว่าในอนาคตจะได้ไม่เป็นหนี้ตลอดชีวิต ท่านประธานที่เคารพครับหนี้ครั้งนี้50 ปีสำหรับคนที่เกิดในวันพรุ่งนี้ หรือจะบวกอีก50 ปีสำหรับหลายๆคน จนกระทั่งหนี้ก้อนนี้จะหมด ในขณะเดียวกันแม้จะมีคนคำนวณบอกว่าต้องใช้หนี้ถึง50 ปี แต่ตัวเลข50 ปีก็ไม่ได้เป็นหลักประกัน ว่า50 ปีนั้นจะมีการต่ออายุการใช้หนี้อีกกี่ครั้ง จะเป็นหนี้กี่ชาติจะเป็นหนี้กี่ชั่วโคตร ท่านประธานที่เคารพครับด้วยความกังวลของพี่น้องประชาชนการลุกขึ้นทำหน้าที่ในวันนี้จึงมีความหมายเป็นอย่างยิ่ง ผมหยิบเอาพระราชบัญญัติที่รัฐบาลเสนอมา19 มาตรา กราบเรียนผ่านท่านประธานอีกครั้งหนึ่งว่าใน19 มาตรา ไม่มีมาตราใดเลย ที่บ่งบอกว่ารัฐบาลจะมีรายได้จากโครงการต่างๆอย่างไร หรือท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ข้างบนจะเถียงผม บอกมาสักมาตราสิครับ ว่ามีมาตราไหนบอกว่าจะมีรายได้เท่าใด จะใช้หนี้อย่างไร เปิดทบทวนได้ครับท่านรัฐมนตรีวราเทพ เปิดทบทวนได้ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม19 มาตรามาตราไหนครับบอกว่าจะมีรายได้จากการนี้ ถ้าบอกว่าไม่มีรายได้จากการนี้ที่พี่น้องประชาชนร่วมกันเป็นหนี้2 ล้านล้าน บวกกับอีก3 ล้านล้านดอกเบี้ยรวมเป็น5 ล้านล้านถ้าไม่มีหลักประกัน พวกเราในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งใจมาปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเราจะผ่าน รับหลักการพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้อย่างไร ผมขออนุญาตเปรียบเทียบท่านประธานครับ สมมุติว่าบ้านของเราหลังนี้ มีกันอยู่หลายคน เรามอบหมายให้คนคนหนึ่งไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดการแทนบ้านของเรา ถ้าเทียบก็คือท่านนายกรัฐมนตรี ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีไปทำงานแล้ว มีผลการทำงานเป็นที่น่าพอใจ มีผลการทำงานเป็นหลักประกันวันนี้พวกเราสบายใจที่จะมอบให้ แต่ถ้าเมื่อใดท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ด้านบนทำงานแล้วเราไม่มั่นใจ เราคลางแคลงใจไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์วันนั้นก็ยากที่ครอบครัวจะให้ลูกคนนั้นไปทำงานต่อหรือยากที่ครอบครัวจะอนุมัติให้ลูกคนนั้นเอาเงินไปลงทุนในกิจการต่างๆท่านประธานที่เคารพครับถอยหลังไปดูผลงานรัฐบาลกันหน่อยดีไหมครับ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำเนี่ยต้องบอกกับพี่น้องประชาชนคือต้องรายงานผลการทำงานในรอบ1 ปี วันนี้รัฐบาลนี้ทำแล้วหรือยังครับ หรือว่ารัฐบาลนี้ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ไม่กล้าแถลงนโยบายไม่กล้าแถลงผลงานวันนี้กำลังจะครบ2 ปีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ไม่มีผลงานใช่ไหมครับ ถ้าเผื่อว่าไม่มีผลงานทำไมถึงกล้าจะมากู้เงินครั้งมหาศาลกู้เงินครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้อีก2 ล้านล้าน หรือถ้าจะดูผลงานในช่วงที่ผ่านมา ครอบครัวของเราเคยอนุมัติให้ผู้จัดการคนนี้ไปทำงานแล้ว ท่านประธานจำได้ไหมครับคราวนั้นให้เอาเงินไปจำนำข้าว ผลจากการจำนำข้าวเป็นไงครับ ขาดทุนร่วม300,000 ล้านบาท หรือท่านรัฐมนตรีจะเถียงว่าไม่ขาดทุนครับ ทำงานล้มเหลวอย่างนั้นวันนี้มาขออีกเหรอครับ หรือถ้าจะบอกว่าเคยมาขอเงินจากครอบครัวของเรา 350,000 ล้านบาทเอาไปทำโครงการป้องกันน้ำท่วม รีบร้อนตั้งใจต้องเอาให้ได้เอาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่เอาแปลว่าจะทำลายบ้านทำลายเมือง วันนั้นเราทวงท่านแล้ว ในขณะที่เราทวงท่านแล้ววันนี้ท่านใช้จ่ายเงินไปเพียง 8,000 ล้านบาทเท่านั้น ยังเหลืออีก 300,000 กว่าล้าน ท่านประธานที่เคารพครับแล้วทำคราวนั้นเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ลุกขึ้นมาทักท้วงบอกว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันนับโครงการไม่ถ้วน ท่านแยแสกับโครงการนี้ไหมครับ ท่านประธานที่เคารพครับมีเพื่อนสมาชิกบอกว่าในขณะนี้เสียงไม่ออกครับ ทางโทรทัศน์นะครับ ผู้ชมทางบ้านส่งข่าวมาครับบอกไม่ออกครับ ท่านประธานติดตามเรื่องนี้หน่อยครับ ตรวจสอบด้วยครับหยุดเวลาให้ผมด้วยนะครับท่านประธาน
ใกล้ทางไหนบอกเลย ช่วงข่าว มีการถ่ายทอดสมเด็จพระเทพนะครับท่านผู้ ถ่ายทอดสดครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเชื่อว่าในการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสภาแห่งนี้ไม่ขัดขวางการทำงานของสมาชิกและเชื่อมั่นในเกียรติของท่านประธานในการทำหน้าที่ประธาน ท่านประธานที่เคารพครับโครงการที่สองที่เราเคยให้ไปแล้ว ให้กู้เงินมากองไว้แล้ว 350,000 ล้านรีบจำเป็นเร่งด่วนต้องเอาเดี๋ยวนี้ต้องเอาทันที วันนี้ใช้ไปเพียง 8,000 ล้าน เหลืออีก 300,000 กว่าล้าน แล้วที่ใช้ไปก็บอกว่าขอใช้แบบวิธีพิเศษนะ ไม่ได้ทำตามกระบวนการขั้นตอนที่ระเบียบสำนักนายกตั้งไว้นะ ถ้าทำตามระเบียบขั้นตอนมันจะไม่แล้วเสร็จมันจะไม่เป็นมรรคเป็นผลไม่ก่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ถ้าพูดภาษาบ้านเราบอกว่าถ้าใช้วิธีพิเศษนั่นแปลว่ามันคล่องคอที่สุด สภาแห่งนี้ท้วงท่านแล้ว ท่านใส่ใจกับสิ่งเหล่านั้นไหมครับ มีการทุจริตคอร์รัปชันเคยใส่ใจไหมครับ หรือแม้กระทั่งโครงการที่3ที่ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านประธานได้เห็นโครงการรถคันแรกใช้เงินไป100,000 ล้านบาท ท่านประธานที่เคารพครับโครงการนี้สำเร็จไหมครับ เราให้ผู้จัดการคนนี้ไปทำงานผมยกตัวอย่าง3เรื่องสำคัญสำคัญให้ท่านประธานได้เห็นในขณะที่ทำงานแล้วล้มเหลวมีหลักประกันอะไรที่บอกว่าเอาไปอีก2 ล้านล้านแล้วจะประสบความสำเร็จ ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้กราบเรียนกับท่านประธานตรงไปตรงมา หาเสียงเลือกตั้งคราวที่แล้วท่านบอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ท่านอดีตนายกทักษิณทำโครงการสำคัญที่ผมอยากกราบเรียนต่อท่านประธาน ท่านคงจำโครงการ Airport Link ได้ครับ โครงการ Airport Link ก่อสร้างเริ่มโครงการเมื่อปี 47 จาก มักกะสันไปสนามบินสุวรรณภูมิระยะทาง 28.6 กิโลเมตรวันนั้นท่านอดีตนายกทักษิณบอกว่าจะใช้เงิน 31,400 ล้าน สร้างจริงใช้เงิน 33,700 ล้านนั่นแปลว่าแพงขึ้นอีกประมาณการบอกว่าจะมีผู้โดยสารธรรมดาวันละ 60,000 คนมีผู้โดยสารแบบด่วนวันละ 20,000 คนเอาเข้าจริงๆมีผู้โดยสารแบบธรรมดาต่อวันวันละเพียง 20,000 คนมีผู้โดยสารแบบด่วนวันละ 800 คน แล้ววันนี้เราจะมีหลักประกันไหมครับว่าไอ้รถไฟความเร็วสูงที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ มันจะไม่เป็นเหมือนแอร์พอร์ตลิงก์ ผมไม่เชื่อมั่นเลยครับผมไม่เชื่อมั่นเลยว่าสิ่งที่รัฐมนตรีมาชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ในวันนี้มันจะเป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึง ผมไม่เชื่อโดยสิ้นเชิงเพราะมันมีประจักษ์พยานจากการทำโครงการนี้แล้ว ท่านประธาน
ท่านดร.ศุภชัยครับกรุณาสักครู่ท่านสุนัยมีอะไรฮะ
ท่านประธานครับผมสุนัยจุนพงศธรครับเห็นท่านผู้อภิปรายวิตกกังวลว่าไม่ได้ออกทีวีผมเลยขออนุญาตประท้วง1 นาทีเท่านั้นครับท่านประธานครับอยากให้ท่านประธานได้วางแนวไว้ว่าการอภิปรายเนี่ยครับถ้าไปพูดถึงเรื่องนอกประเด็นเนี่ยอย่างท่านไปพูดถึงเรื่องโครงการ Airport Link เนี่ยมันต้องมาอธิบาย Airport Link อีกระบบหนึ่งไปพูดถึงเรื่องทางทักษิณขอความกรุณาได้ไหมครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆเอาในเนื้อนี้ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปพูดถึงเรื่องไทยเข้มแข็ง800,000 ล้านก็ยุ่งกันใหญ่ครับท่านประธานครับอยากให้ท่านประธานวางแนวไว้อย่างนี้ดีกว่าครับขอบคุณครับ
ท่านศุภชัยพูดต่อเลยครับไม่เป็นไรครับเชิญครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับอยู่ในมือผม ผมไปบันทึกภาพ Airport Link เมื่อวานนี้เองครับ นี่คือสภาพการใช้บริการ Airport Link จากสิ่งที่อดีตนายกทักษิณคิด แล้วไทยรักไทยทำในปี 47 กล้องซูมนิดนึงครับ สภาพเป็นอย่างนี้ครับ มีผู้โดยสารต่อวันไม่ถึง 1,000 คนในแบบด่วน แล้วเราจะวางใจได้อย่างไรครับกับเงิน2ล้านล้านดอกเบี้ยอีก3ล้านล้านที่คนไทยทั้งประเทศจะต้องมารับภาระ ท่านรัฐมนตรีครับ ท่านจะยืนยันกับผมได้ไหมครับว่ามันจะไม่เกิดภาพนี้ขึ้นในอนาคต เกิดขึ้นได้ไหมครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านจำพันธสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนได้ไหมครับ คราวนั้นท่านให้พันธสัญญากับพี่น้องประชาชนอย่างไรขออนุภาพขอเอาภาพมาเตือนความจำเตือนความทรงจำของท่าน กับภาพในอดีต ท่านจำภาพนี้ได้ไหมครับ ไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งทั่วทั้งประเทศ ก่อนหน้านั้นท่านใช้วาทกรรมอย่างสวยหรูบอกว่ากู้มาโกง เก่งแต่กู้
เดี๋ยวนะท่าน สมชัยรอพักสักพักครับ ท่านวิเชษฐ์ประท้วงไหมฮะ
ชูไว้ชูไว้
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ท่านผู้อภิปรายได้ใส่ร้ายเสียดสี อันนี้สิ่งที่ท่านนำมาแสดงในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ได้ขออนุญาตท่านประธานหรือยัง ถ้าขออนุญาตท่านประธานผมถามท่านประธานว่าเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยตรงไหน อย่างนี้ถือว่าใส่ร้ายเสียดสี แล้วก็ ปู้ยี่ปูยำคือทำร้ายจิตใจคนที่เขาถูกยุบพรรคไปแล้ว ประชาชนที่
เอาละครับประท้วงแค่นี้พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตอบท่านนั่งลงครับ ท่านพิเชษฐ์พอแล้วครับ เดี๋ยวจะตอบโต้กันไม่ยาว ผมเป็นคนอนุญาตเองครับเพราะเขามาขออนุญาตผ่านผมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้ว ก็ไม่มีอะไรเสียหายก็เป็นป้ายที่ปรากฏทั่วไป เหลืออีก1 นาทีท่านสุภชัยเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ป้ายนี้เป็นป้ายแห่งความทรงจำที่คนไทยทั้งประเทศบันทึกไว้ในหัวใจ
ท่านพิเชษครับ ท่านศุภชัยท่านประท้วงประเด็นเดิมไม่ได้นะครับผมวินิจฉัยไปแล้วครับท่านประท้วงประเด็นอื่นฮะ
ครับ ไม่ได้ท่านประธาน ท่านปล่อยให้ทำอย่างนี้ได้ยังไงเอาภาพเรื่องหนึ่ง แล้วเอามาประกอบกับอีกเรื่องหนึ่งได้อย่างไร มันต่างกรรมต่างวาระ
ผมได้วินิจฉัย
พรรคเพื่อพรรคไทยรักไทยแก้หนี้ให้ประชาธิปัตย์
ท่านพิเชษครับ ท่านพิเชษครับกรุณานั่งลงผมได้วินิจฉัยแล้วครับ ผมได้วินิจฉัยแล้วครับ เชิญท่านศุภชัยต่อครับ
ท่านประธานที่เคารพครับเราอย่ากลัวความจริงเลยครับ ความจริงพูดพรุ่งนี้กับวันนี้ต้องเหมือนกันพูดเมื่อวานกับวันนี้ต้องเหมือนกันเพราะมันเป็นความจริง ความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้น ท่านคงจำได้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งรอบที่แล้วประกาศกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศบอกว่าจะล้างหนี้ประเทศไทยใครไม่ชอบครับพี่น้องอีสานผมชอบเป็นหนี้มาตลอดชีวิตเห็นธกส.เหมือนกับเห็น ขอประทานโทษเห็นคนที่จะมาเอาชีวิต เพราะฉะนั้นวาทกรรมนี้เป็นวาทกรรมที่พี่น้องอยากลบออกไปจากความทรงจำคือล้างหนี้ประเทศไทย เท่านั้นไม่พอครับยังบอกต่ออีกว่าสร้างรายได้ประชาชน วันนี้ผมอยากจะสรุปประเด็นที่ผมกราบเรียนต่อท่านประธานว่า วันนี้ท่านนายกกำลังจะสร้างหนี้ประเทศไทย กำลังจะลดรายได้ประชาชน เอาความสุขโดยการไม่สร้างหนี้จำนวนมหาศาลนี้คืนมาให้คนไทยนะครับด้วยการที่พวกเราช่วยกันไม่รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ขอบพระคุณครับท่านประธาน